ดอกดาวเรืองหรือดอกคำปู้จู้ชื่อน่ารักจัง สวัสดีค่ะ ที่เห็นเหลืองอลามดังทองนี้คือดอกดาวเรือง หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามีประโยชน์และข้อควรระวังอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยจ้า ข้อที่หนึ่ง ลดการปวดประจำเดือน โดยการนำดอกดาวเรืองมาตากแห้งและชงชาดื่ม สารในดอกดาวเรืองจะช่วยขับลมแก้อาการท้องอืด ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตในร่างกาย ส่งผลให้กล้ามเนื้อที่ตึงเครียดคลายตัวลง และอาการปวดประจำเดือนก็จะบรรเทาลงได้ ข้อที่สอง ดอกดาวเรืองมีรสขมเผ็ดเล็กน้อย ในประเทศอินเดียจะใช้น้ำคั้นจากดอกดาวเรืองเป็นยาฟอกเลือด แก้อาการเวียนศีรษะ ช่วยบำรุงและถนอมสายตา และนี่ก็คือดอกดาวเรืองที่บ้านแอดเอง เสียงรีดริงเลไลร้องระงมกันไปหมด ข้อที่สาม ช่วยบำรุงสายตา ดอกดาวเรืองเป็นแหล่งรวมวิตามินเอ นำดอกดาวเรืองมาตากแห้งชงชาดื่ม สารแซนโทฟิลมีคุณสมบัติป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากมือถือและคอมพิวเตอร์ คุณสมบัติดีขนาดนี้ต้องหามากินแล้ว ข้อที่สี่ ดอกดาวเรืองช่วยให้ร่างกายสดชื่น ช่วยขับลมและการทำงานของลำไส้ดีขึ้น ข้อที่ห้า ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยฟอกเลือดและยังช่วยบำรุงเลือดได้อีกเช่นกัน ข้อที่หก สารสกัดจากดอกดาวเรือง กรดฟีนอลิกและฟลาโวนอยด์ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งตับและมะเร็งปอด และนี่แอดก็ตากมาใหม่ๆพร้อมชงได้เลยแห้งสนิท เหมาะแก่การชงเป็นอย่างยิ่ง ข้อที่เจ็ด อีกทั้งยังช่วยขับลมและแก้ท้องผูก รักษาริดสีดวงทวาร โดยการใช้น้ำคั้นจากดอกดาวเรืองมาผสมน้ำอุ่น เอาก้นนั่งแช่เพื่อลดการอักเสบของริดสีดวงทวารนั่นเอง ข้อที่แปด นอกจากนี้แล้วยังช่วยบรรเทาอาการจุกเสียด ปวดท้องหนักๆ คล้ายไส้ติ่งอักเสบ ข้อที่เก้า ช่วยสมานผิวรักษาสิว โดยการนำใบดอกดาวเรืองมาตำพอก บริเวณที่เป็นสิวและแผล อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ข้อที่สิบ นอกจากนี้แล้วยังช่วยรักษาฝี โดยนำใบมาต้ม ล้างบริเวณที่เป็นแผลผุพองตุ่มหนองต่างๆ ลดอาการบวมและอาการอักเสบลงได้ ข้อที่สิบเอ็ด ช่วยบำรุงผิวสารสกัดจากดอกดาวเรืองมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียและต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอยและเพิ่มความชุ่มชื้น ข้อที่สิบสอง ทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย แก้ผื่นคัน แก้อาการระคายเคืองผิวต่างๆ นอกจากนี้แล้วยังช่วยป้องกันรังสียูวีได้อีกด้วย ถ้าปลูกเองได้ปลอดสารพิษเหมาะมาก แค่กระถางเดียวก็คุ้มแล้ว ข้อที่สิบสาม ช่วยแก้ปวดฟัน แก้ร้อนใน และช่วยละลายเสมหะ โดยการทำชาชงดื่ม และอมในปาก เพื่อลดอาการปวดฟันนั่นเอง มาในข้อที่สิบสี่กันแล้ว แก้วิงเวียนน้ำมันหอมระเหย ที่สกัดจากดอกดาวเรืองช่วยระงับประสาทและแก้อาการวิงเวียนศีรษะได้ ข้อที่สิบห้า ลดความดันโลหิตสูงโดยการใช้ดอกดาวเรืองสดมาต้มน้ำดื่ม มาถึงข้อที่สิบหกกันแล้ว ใบและช่อดอกนำมาชงน้ำใช้เป็นยาขับพยาธิได้อีกด้วย เมนูอาหารนำมาลวกกินกับน้ำพริก ดอกและยอดอ่อน กินกับป่นและลาบ ข้อควรระวังผู้ป่วยโรคไตโรคตับไม่ควรกินดอกดาวเรือง รวมถึงสตรีตั้งครรภ์ให้นมบุตรก็ควรหลีกเลี่ยงและไม่ควรกินดอกดาวเรืองเช่นเดียวกัน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็อย่าลืมออกกำลังกาย ขับถ่ายให้ได้ทุกวัน ดื่มน้ำ เคี้ยวอาหารให้ละเอียด โดนแสงแดดเพื่อรับวิตามินดี และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส